สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงบอสอู้งาน เวลานี้คงไม่มีใครไม่รู้จักน้องเทนนิส นักกีฬาเทควันโดที่เพิ่งคว้าเหรียญทองโอลิมปิก 2020 มานะคะ 7 วินาทีแห่งชัยชนะ เทนนิสพาณิภัคแซงจอมเตะชาวสเปน คว้าเหรียญทองโอลิมปิก 2020 พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ หรือที่รู้จักกันในชื่อเทนนิส เกิดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในครอบครัวที่รักการเล่นกีฬาเป็นอย่างมาก สังเกตจากชื่อเล่นของลูกทั้ง3คนของพ่อและแม่ของน้องเทนนิส ที่ตั้งชื่อเล่นของลูกสาวคนโตชื่อว่าโบลิ่ง ตามด้วยลูกชายเบสบอล และปิดท้ายด้วยน้องคนเล็กอย่างเทนนิส เพราะพ่อแม่ของเธอก็เคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ เทนนิสในตอนนี้ถือเป็นมือหนึ่งของโลกในรุ่นน้ำหนัก 49 กิโลกรัม และเด็กหลายๆคนยกให้เธอเป็นฮีโร่
ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าจะมีคนเรียกเราว่าเป็นฮีโร่ เพราะหนูเสียคุณแม่ไปตั้งแต่ยังเด็ก มีแต่คุณพ่อที่คอยดูแล
ซึ่งเจ้าตัวเองก็ชื่นชอบการเล่นกีฬาทุกชนิดมาตั้งแต่เด็ก ทั้งวอลเลย์บอล ว่ายน้ำ ทั้งปิงปอง เทนนิสเธอลองเล่นดูแต่ไม่ได้จริงจังจนกระทั่งอายุ 7 ปี ที่เธอได้รู้จักกับกีฬาเทควันโด เนื่องจากได้ดูพี่ชายเล่น โดยตอนแรกตั้งใจจะเล่นเพียงแค่เอาสนุกสนุก จนกระทั่งอายุได้ 9 ปี น้องเทนนิสเริ่มเล่นเทควันโดอย่างจริงจัง ด้วยการซ้อมทุกวัน ลงแข่งแทบทุกรายการ โดยมีพ่อเป็นคนผลักดัน และสนับสนุนเธอทั้งพาซ้อมและพาไปแข่ง แม้ผลที่ได้จะเป็นความพ่ายแพ้ ภายใต้การดูแลและแรงผลักดัน ติดขอบสนามจากผู้เป็นพ่อ เทนนิสในวัย 13 ปี เข้าร่วมรายการแข่งขัน กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 27 ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ และคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันเทควันโดหญิง รุ่นไม่เกิน 42 กิโลกรัม มาครองได้สำเร็จ และกลายเป็นใบเบิกทางสู่สายตาของโค้ชเช หัวหน้าผู้ฝึกสอนนักเทควันโดทีมชาติไทย ในวัย 14 ปี เธอสามารถเข้าสู่ชีวิตนักกีฬาเทควันโดตัวแทนทีมชาติไทยชุดใหญ่ และสามารถคว้าแชมป์รายการโคเรียโอเพ่นได้สำเร็จ ทำให้เทนนิสมีโอกาสได้ไปโอลิมปิก 2016 มากขึ้น จนในปี 2016 เทนนิสทำได้สำเร็จในวัย 19 ปี เธอได้เข้าแข่งขันโอลิมปิกครั้งแรกที่รีโอเกม ประเทศบราซิล โดยขยับขึ้นมาเล่นในรุ่น 49 กิโลกรัม แม้การฝึกซ้อมในฐานะนักกีฬาทีมชาติจะหนักมาก แต่ด้วยความสามารถและความพยายาม ทำให้เทนนิสได้กลายเป็นความหวังของโค้ชเช และประเทศไทยในการคว้าเหรียญทองในครั้งนี้ แต่แล้วเธอก็ทำให้ตัวเองผิดหวัง เมื่อเธอต้องพ่ายแพ้กับคิมโซฮุย นักกีฬาเทควันโดทีมชาติเกาหลีใต้ไปในช่วง 4 วินาทีสุดท้ายของยกสุดท้าย ทั้งที่มีคะแนนนำอยู่ 4-2 แต่กลับเดินหน้าแลกเพลงเตะก่อนพลาดท่า ในโอลิมปิกเกม 2016 ครั้งนั้นเธอยังโชคดีที่จอมเตะสาวเกาหลีใต้ สามารถทะลุเข้าไปถึงรอบชิงได้ ทำให้เทนนิสมีโอกาสในรอบแก้ตัว เธอก็สามารถคว้าเหรียญทองแดงมาให้ทีมชาติได้แทน หนูมีโอกาสที่ดีมากที่ริโอ แต่แค่เสี้ยววินาทีหนูก็ทำทุกอย่างพังหมด หนูผิดหวังมาก หนูไม่เอาแล้ว หนูไม่อยากเล่นเทควันโดอีกแล้ว แต่หลังจากนั้น 2 เดือน หนูก็คิดถึงเทควันโดมาก จนต้องกลับมาเล่นอีกครั้ง ความพ่ายแพ้ในครั้งนั้นทำให้เทนนิสกลับมาฝึกซ้อมอย่างหนัก และฝึกฝนพัฒนาตัวเองมากขึ้น เธอแข็งแกร่งขึ้นกว่า 18 แชมป์จาก 21 รายการที่ลงแข่ง ก้าวสู่ตำแหน่งแชมป์โลก 2 สมัย รวมถึงแชมป์เอเชียนเกมที่อินโดนีเซีย และนับตั้งแต่ปี 2019 เธอยังไม่เคยแพ้เลย พร้อมครองมือหนึ่งของโลก และเป็นความหวังเหรียญทองโอลิมปิกที่ญี่ปุ่น และในปี 2021 เทนนิสในวัย 23 ปี ไม่ทำให้กองเชียร์ชาวไทยต้องผิดหวัง เมื่อไล่เตะเอาชนะคู่แข่งได้อย่างสุดยอดในทุกรอบ โดยเส้นทางของเทนนิสก่อนเข้ารอบชิงชนะเลิศ เริ่มจากรอบ 16 คน เทนนิสพาณิภัคเอาชนะคู่ต่อสู้อิสราเอล 29-5 คะแนน รอบ 8 คน เอาชนะเวียดนาม 20-11 คะแนน และรอบ 4 คน ชนะญี่ปุ่น 34-12 คะแนน กระทั่งรอบชิง สามารถเอาชนะอาเดียนาเซโลโซอิเกลเซียส สาวน้อยวัย 17 ปี จากสเปน ในช่วง 7 วินาทีสุดท้าย ทำเอาแฟนๆชาวไทยใจหายใจคว่ำด้วยคะแนน 11-10 คว้าเหรียญทองโอลิมปิก 2020 ที่จัดในปี 2021 มาครองได้สำเร็จ โดยเทนนิสพาณิภัค วงศ์วัฒนกิจย้ำว่า เหรียญทองโอลิมปิกเหรียญนี้ ถือเป็นของขวัญสำหรับคนไทยทุกคน โดยเจ้าตัวยอมรับว่านี่ถือเป็นเหรียญรางวัลที่รอคอยมาตลอด และการฝึกซ้อมเพื่อคว้าชัยชนะในครั้งนี้ นั้นก็ถือเป็นการฝึกซ้อมที่หนักมากๆ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นิดก็อยากจะมาขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เมื่อวานติดตามเชียร์นิดแล้วก็จูเนียร์ค่ะ เป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็ทำได้แล้วนะคะ ได้เหรียญทองโอลิมปิกกลับบ้านแล้วค่ะเย้ อันนี้นะคะก็อยากจะมอบให้กับทุกคนเลยค่ะ ที่ติดตามแล้วก็คอย support เรานะคะ มันก็เป็นเหรียญทองที่นิดรอคอยมาทั้งชีวิตค่ะ ก่อนหน้านี้คือแบบมีการฝึกซ้อมนี่หนักมากร้องไห้ทุกวันท้อมากๆค่ะ แบบไม่เคยเจอการฝึกซ้อมที่หนักที่สุดเท่าที่จะมีมาแล้วค่ะ คิดว่าแบบผ่านมาได้ก็แบบว่าดีใจมากค่ะ แล้วเราก็ได้เหรียญทองกลับบ้านด้วย ดีใจจริงๆค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันที่ไทยนะคะ บ๊ายบาย
เรื่องของน้องเทนนิสที่เป็นฮีโร่ของคนไทยหลายๆคนนะคะที่ได้คว้าเหรียญทองเป็นของขวัญให้กับคนไทยยังไงก็ขอให้น้องเทนนิสนะคะสู้ๆต่อไปนะคะเผื่อคราวหน้าจะได้คว้าเหรียญทองมาเป็นของขวัญให้กับคนไทยอีกครั้งขอบคุณที่รับชมกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ